สวัสดีครับผมผมบอลชัยิมนะครับวันนี้ครับผมมีสินีามาบอกครับนี่คือ i n c r e a s e Magic Hair นะครับโอ้โหบางท่านถามว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ค่อยเห็นทรงผมพี่บอลผมงอหรือว่าผมบางคือผมเป็นคนแบบว่าผมต้องดูแลตลอดนะผมจะเป็นคนเนี้ยบมากในเรื่องทรงผมนะวันนี้ครับ In นคร s e Magic h a i r นะครับปิดผมบางผมงอคนมีปัญหาผมบางผมงอ คุณลองใช้ตัวนี้เลย e kiss magic hair นี่เป็นสเปรย์ที่ทำจากออร์แกนิกต้วนะเนี่ยนี่งอหรอเนี่ยจะไปงานเนี่ยงอกเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วยนะเป็นออร์แกนิกนี่เห็นปะดูดิเนี่ยเห็นเนี่ยออกงอเลยเนี่ยงอแล้วงอแล้วเนี่ย ีผิดผมบางเนี่ยเห็นปะนี่เช็ดดูเซนี่งอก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 นี่แล้วลาออกง่ายละลายใหแชมพูออก็อ,ออกเพราะมันคือออร์แกนิกนะนะครับดูครับอินคิสมาจิกแฮร์เฉียบโอ้โหแ่งเลย 我去也不見了，睛也不说瞎的。<noise>